กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมมาอยู่กับเกม Naraka Bladepoint นะครับ อยู่กับผู้ที่เป็นจอมยุทธในตำนานอย่างเช่นคุณตาลนะครับผม
ให้กูเป็นจอมยุทธตำนานเนี่ยนะ
ใช่ ตำนานจริงปะ
ตำนานนาน
แบบอยู่ในห้องน้ำตำนานนานๆแบบกี่นาทีมาเพื่อนแบบตำนานสุดอะที่เคยตำนานมา
ถ้าไม่กดแล้วมันจะเริ่มได้ไงฮัลโหล มีคนลงมาเนี่ย
อยากรู้ปะ ถ้าอยากรู้ผมจะจัดให้คุณได้รู้แล้วละกระจางนั่นไงมี ว้าวได้เสียงอะไรวะนะ คือที่บ้านเลี้ยงกบหรืออึ่งอ่างเหรอเพื่อน
อืมเล่นเลี้ยงคังคก
โอ้โห จะเลี้ยงเลยพันอะไรวะน่ะ
ใครโดนใครโดน
ร้องดัง
เพื่อนโดนเพื่อนโดน
ไปทำไมเพื่อนฮัลโหล เราต้องไปช่วยเพื่อนเราเว้ย
กูก็ช่วยอยู่เนี่ย อยู่ไหนวะมันโดนตรงไหนวะ เฮ้ยกูได้ยินเสียงใคร่
มันอยู ใต้ตีนแน่ๆเลยได้อยู่แบบมนุษย์ถ้ำนั่นไงเจอถ้ำแล้ว
อุ้ย อ้า อ้อ
ฮันแน่วิ่งอยู่สองตัวตามมาช่วยหน่อยดิ
กำลังไปรอแป๊บ
เดินตามหลังมันอยู่เว้ย ใครโดนมาข้างนอกอ่ะ
ข้างนอกน่าจะเพื่อน
เฮ้ยข้างนอกหรือข้างในวะข้างในดิ ตาลโดนปะไม่ใช่ตาลนี่
ไม่นะ เพื่อนโดนหรือเปล่า
มันเดิน ไปทางนี้ ปุ๊บ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
They're right on us. You're missing all the fun. To battle, like fighting a child.
โอ้ โอ้
เฮ้ยมันจะแปลงร่างในนี้ไม่ได้ หนีดิโอ้ยอย่าโดนจับ ตามหนีอย่าโดนจับอย่าโดนจับ อย่าแปลงร่างในนี้ไม่ได้
โอ้โอ้กูโด
ตายตายนะตายนะตายนะ ยิงก่อน
นสองเลยเฮีย
นี่ โอ้ยหลบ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 อย่าโดน
I won't forget this kindness.
อีกได้ เอ้ย โอ้ย หมา เออ เออ
โอ้ไอ้เหี้ยฝุ่น PM 2.5
เฮ้ยกอดท้องกอดท้อง
ไอ้สัตว์
It's about to get cold.
ไม่รู้ กอดท้องหายแล้ว ขาตันอะ
PM 2.5 ไอ้สัตว์
เอ้ยมันจะลงมาเอาเราปั๊มยาให้ไวๆ
Repaired and ready for combat.
ปั๊มยาให้ไวเลย กำลังจะลงมาหาเรา
Good as new.
ของเยอะ จัดจัด
Now this is a weapon fit for me.
พวกหานี่แม่งไม่ดีเลยคนไม่ดีไอ้สัตว์
โอ้ ทำไมวะ
ทำ PM 2.5ไอ้สัตว์เมื่อกี้
เพื่อนเรา
วุ่นวายที่ผ่าน
<laughs> เพื่อนเราไอ้เหี้ย
ไอ้หาอะไรก็ไม่รู้เราควรออกจากตรงนี้นะฮัลโหล
PM 2.5ไม่พอด้วย มีไททันด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้ห่า อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะหมดเลยเมื่อกี้กูออกจ้ะ
Just like new.
แล้วแม่งข้างในแม่งโคตรวุ่นวายจัดจัด
อะไรก็ไม่รู้
เอ้ยไปตีระฆังอีกรอบนึงเผื่อจะมีคน
เออไม่ถึง
ได้ไง
อะไรวะ
คนไงคนเห็นคนปะนั่นน่ะมันเล็งอยู่นั่นนี่มันเล็ง
ข้างบนข้างบน
อยู่
They're right on us. I'm quite the shot.
ปิ้วปิ้วเอ้ยอะไรข้างบนอ่ะอะไรข้างบนอ่ะ
มึงจะสู้กับธนูทองวะล่ะ
เฮ้ยตาธ นูทองไปเหรอ
Prepared and ready for combat.
เออ ปืนธนูทองอ่ะมึงสนใจจะสู้ปะล่ะไอ้สัส กูไปทำ quest ก่อนมา
ทำ quest เสร็จซื้อของเลย
Naraka Naraka เกมการทำ quest
ซื้อของให้ไวเลยจังหวะนี้เดี๋ยวมันได้ตังค์ไป
อยู่ไหนวะซื้อของ
นี่ตรงนี้ตรงนี้1 2 3 1 2 3
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างเสากลางเลย
It's been a long time since I've seen treasure of this quality.
ได้เนี้ยได้นี้ด้วย เอาไปเลยให้ ขึ้นมาแล้วได้ยินเสียง เดี๋ยวนะ
ระวังโอ๊ย โอ๊ย
You're missing all the fun!
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ช่วยเพื่อนก่อน
นี่เป็นไง
Too late to choose an epitaph.
กูโหดกูได้คิว
โอ้ย สวย สลับ
I shall purify the souls of their
อ๋อ โดนแข็ง
โอ้ no ของตาลป่ะของตาลป่ะ
filth.
ของกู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 
สวย
ตันโอ๊ยโอ๊ย
สวย
Send me a
โอ๊ย
หนึ่ง
worthy foe.
ทำไมมันไม่ตันน่ะ
ตันแล้วไงมันหลบได้ไง
ไม่ไอไม่มันตันมันโดนเว้ยมันโดนครบเวลาเลยเว้ยแต่มันไม่ตันน่ะ
โอ้ย
My winds are ready.
หรือกูเอามาผิดอันวะแต่ตันนะกูก็ไม่ได้เปลี่ยน
I'm in your debt.
เล่นก่อนเพื่อนเล่นก่อนเพื่อนไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ หรือกูกดเกิดดีวะ
Like fighting a child.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
กูว่ากดเกิดดีกว่าไหม
เพื่อนรอดเปล่าวะ
แล้วมาช่วย เพื่อนสู้อยู่เพื่อนสู้อยู่
สุด
Send me a worthy foe.
ไม่ตัวไม่ตัวไม่ตัว
สุด อ่ะ
แข็ง
หนึ่ง
แข็ง
อะไรอุ้ยอุ้ยโอ้ย
Kindness will not go unnoticed. Enjoy your
Like fighting a child.
เรียบร้อย
เฮ้ยไม่ตัว
โอ้ยไม่ไหว แข็งแป๊บ
I still need more time.
กูไปฮิวก่อนแล้วกันนะ
ไม่
ก่อน
เก็บดอกไม้แดงๆอ่ะฮิว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปไหนแล้ววะ
Prepared and ready for combat.
ไอ้มีสเปียร์ทองอยู่ข้างหน้ามาดิตาล
ไม่เอา ไม่เล่น
This looks helpful.
ไม่เล่นนั่นจัดไป คู้
เล่น
ตาลเห็นอะไรวะ เห็นอะไรวะในแมปกด M ดูอะมันจะมีอะไรที่มันหมุนๆได้อยู่เห็นปะ ที่เขียนว่าบาเลต้ามันหมุนได้อยู่เห็นปะ
ปล่อยแม่ง ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมันเราอย่าไปยุ่งกับมัน
นี่เห็นมันหมุนได้ป่ะวุดวุดวุดเลย
สิ่งที่น่ากลัวที่สุดในเกมนี้
บาเลต้า แซวสักหน่อยว่าตาลแซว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 
มันอยู่ฝั่งไหนวะ ตรงโน้นนะ
เออแซวมันแซวมัน เฮ้ยมันขยับแล้ววะ
เฮ้ยเฮ้ยมีคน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 
นั่นไหน
นั่นแหละ mark เลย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 
อู้อยากเจอเลย
mark เลย ถอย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 
วู้ฮู้
ละลายก่ออยู่ละลายก่ออยู่ละลายเฮ้ยกูโดน หลังเข้าหลังเข้า ถอยก่อนพี่ถอยก่อน
สับ
You're missing all the fun.
สับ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 ก่อน
If looks could kill,
แตก หนึ่ง อะไรอะไร
but they just did.
ฮะ อุ้ย สวยตาล
Send me a worthy foe.
เพิ่มไม่ขึ้นหรอกเว้ย เฮ้ยมาคิดเทียทอง
วิ่ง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 ก่อนถอยก่อนกูถอยก่อนกูถอยนะ
It's not ready.
ถอยนะกูไม่มีอะไรแล้วกูไม่มีอะไร แล้ว
Time to bundle up.
กูหมดแล้ว reload ครับ
อุ้ย
Only fools die young.
ถอยแล้วนะถอยนะถอยแล้วนะถอยแล้วนะไปแล้วนะเจอกัน
โอ้ย แล้วทำไมเป็นกู
That feels more sturdy.
กูเงียบเงียบ อย่ามาเช็คปุ้มนะไอ้สัตว์ขอ
Good as new.
แล้วทำไมเป็นกูที่โดน
ไม่รู้
ไม่เข้าใจไม่เข้าใจ
Ah, that's better.
ไอ้เหี้ยแล้วเมื่อกี้แม่งเสือก แม่งตีแล้วเกาะแม่งเพิ่มขึ้นมาไอ้เหี้ยโคตรโคตรแย่เลยฟรีมึงโดน
Repaired and ready for combat.
เราของดูให้ดูเลย ให้มีคนจะมาหากูอะ ลากได้เนี่ย
ชุบเพื่อนอยู่มันก็ชุบเพื่อนอยู่
ไม่มันรู้ของอยู่
อ๋อวิ่งวิ่งวิ่งกูไปละลาก่อน
ไปแล้ว
โอ้โห
อุ้ย
สองที่ทีลากใส่ลากใส่มันลากใส่มันลากใส่มัน
ได้แล้ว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 
เออเออเออ
อุ้ย
ทีลากกลับทีลากกลับมาตรงกูต้องลากกลับมาตรงกูเว้ยให้มันตีกันเองเว้ย
โอ้ยไม่ไหว
โอ้ย วิมีดม่วง ชอบ เฮ้ยเฮ้ยคน
มานะเพื่อนเราจะไปช่วยนายเอง เอ้ย
นั่นแหละหลังวิ่งสวนลงไปเลย
มานี่
Join me now!
ต่อยไปหนึ่งที เดี๋ยวมัน หนี
Fight with your commander!
เฮ้ยอย่าไปตีมันเยอะ
I could use a fist or sword or two.
เออ
Now!
นี่เป็นไง
ไปไหน ไปไหน
กูคิวได้
ไปไหน อุ้ยโดนจับ
ไม่มีเกาะปั๊มเกาะแป๊บ
If looks could kill.
ตายไป
Ah, but they just did.
ตายไป เดี๋ยวมันต้องมีเกิดใหม่เว้ย ทุกคนได้โอกาสจากพระเจ้าหนึ่งครั้ง
Oh, Genius.
ช่วยเพื่อนก่อน
กูโดน ครับ
Death awaits those who stand against the Empire.
เฮ้ยมีคนขึ้นตาดาได้เห็นแล้วได้แล้ว ไอ้พิกาโล เจอพิกาโลแล้ว
เจอพิกโก โล
It's about to get cold.
My gratitude. We're still friends.
พิกาโล
Rest in
พิกโกโลไปแล้ว
สวย
peace and honor at least.
พิกโกโลไปแล้วมีข้างบนอีกนะมีข้างบนอีกนะ
เออ
ไอ้กดคลิกขวามันทำอะไรได้วะเวลา
วาร์ปไง
ไม่วาร์ปมันคลิกซ้าย
ที่สามฮิวรวม
The healing may begin. Time to bundle up.
อุ้ยเลย
I shall purify the souls of their filth.
อาริกาโต
Time to bundle up.
โอ้ยโอ้ โอ้โหเหี้ยกูโดนไอ้เหี้ยตัวมึงตัวที่มึงเคยเล่นมาก่อนคอมโบทีเดียวตาย
เฮ้ย เออกูไปแล้ว
Thank you for your service.
เจอกัน ไอพี่ก็เลิกเกิดมาใหม่ด้วย
Good as new.
โอ้ย เพื่อนโดนเพื่อนโดนเพื่อนโดน
โอ้ยอย่ายิงผม
อุ้ยเหี้ยเพื่อนเราโคตรโดด
อย่ายิงผม อย่ายิงผมโอ้ย โอ้ย
เฮ้ยเพื่อนเราแปลงร่างแล้วเออ นี่ไง มึงมาเอาของ กูมึงก็ไม่มีอะไร
I'm ready for another fight.
หรอกมีแค่เกาะม่วงเว้ย ไม่น่าสนใจหรอก
เฮ้ยทำไมมันเยอะจังวะ
กู
อย่าไป
Good as new.
ดื้อดื้อดื้อ
พี่มึงไปไหนแล้ววะ
ดื้อดื้อ
I don't have any left.
อยู่บนหัวเนี่ย
เอว
อับดาบก่อนรับคมมัน มีคนปะ
มีเยอะแยะเลยกูเกิดเดี๋ยวกูเกิดเดี๋ยวกูว่ากูเกิดเดี๋ยว
คนตีนแม่ง <laughs> กูไปแล้ว สักหน่อยเปล่าสักหน่อยเปล่า ทุกดอกต้องตรงนี้ วิ สะท้อน damage ไปแล้ว
The shadow thickens.
Thank you.
อุ้ย ตายหนึ่ง
If looks could kill. Oh,
อุ้ย
but they just my old master.
ตาลชุบเขาที ข้างหลังมาระวัง
Like biting a child.
กูเกิดปุ๊บกูตายปั๊บเลย ชุบชุบ
Send me a worthy foe.
มันชุบอยู่ปะ
ชุบชุบอยู่ชุบอยู่เดินจุกเดินจุก
Send me a worthy
จุกไปเรื่อยๆ
เฮ้ย
foe.
ทีเดียวเหรอ
ทองทองเหรอ
เออทีเดียวเลยเว้ย
ทองทองอะดิ
เดี๋ยวมากู เดี๋ยวกูชุบ
ไอ้เหี้ยแม่งทีเดียวเลยเว้ย
ตาถึงกับร้องหุ้ยเลยเหี้ย แค่สองตัวเองอ่ะเดี๋ยวมาชุบแป๊บนึงเพื่อน
โอ้เหี้ยเพื่อนแม่งลงมาบวกเลยอ่ะ
เออเพื่อนมันใจอยู่แล้ว
อันตีแล้วเพื่อนอันตีแล้วพี่
เออ
Time to bundle up.
เดี๋ยวกูชุบมึง
ปิกโกโลปิกโกโลอยู่ข้างบน
Vi här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och
เออ
Smart move helping me like that.
อ้าวทำไมกูโดนอะไรวะ
โดนแข่งอันนี้
เฮ้ยเดี๋ยวมันต้องบัฟเดี๋ยวมันต้องบัฟมานี่เว้ยตีก่อน
I won't forget this kindness.
กลางวง
พี่ถอยเลยพี่
อุ้ยอุ้ย
Thank you.
วิ่ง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  วิ่ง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 แบบพี่ตูนวิ่งแบบพี่ตูน
That feels more sturdy.
วิ่งแบบพี่ตูนกับวิ่งแบบพี่ตูนกันตอนนี้ เฮีย อะไรกันวะ อะไรกันแบบ งวนงานกันชิบหาย
The healing may begin.
ไปไหนเลือดน้อยอ่ะฮะนี่ดิ สวยสับ
Wait a minute. Send me a worthy foe. Good as new.
เห็นปะ
สับ
Send me a worthy foe.
สับ
ผลสุดท้ายทำไมเราได้วะไอ้เหี้ย
การแก้แค้น
ทำไมเรากลายเป็นตีผู้ชนะวะ
ยังไม่จบเพียงแค่นี้ไหม
นี่คาตานะพี่
เฮ้ยมาชุบเพื่อน
มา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  มามามา
They're right on us. I'm in your debt.
อยู่ให้อยู่ให้อยู่ให้อยู่อยู่ให้อยู่อยู่ให้อยู่
Killing can be an art.
ไปไหนอ่ะมานี่ดิ
Send me a worthy foe.
Triple kill ได้ไปเลยเพื่อน
อะไร เฮ้ยไหว้เทพเจ้ากัน
เฮ้ยมีคนอีกตาล
ไม่ว่าง
อยู่นี้
They're right on us.
ไหว้พระอยู่
โอ้ย
ไหว้พระอยู่ เราไม่ว่างเล่น
ไปไหน
ไหว้พระอยู่
หายไปแล้วเพื่อนหาดิ เอาเพื่อนเจอแล้วสวย เอา
อยากได้ธนู
แม่งจุกเฮ้ยมันหนีเฉยเลยไหม
ม่วง
ต้องห่วงเพื่อนกำลังไปช่วย
กำลังไปเพื่อน
แม่งจูโคตรเก่งนู่นขึ้นบนอะไป
ไปไหนแล้วอ่ะ
นู่นละ
The enemy is near.
โอ้โหเฮียมึงไปไกลจังวะ จ้างแม่งไรเฮียซื้อของเนี่ย ออก airdrop นี่วะ
เราตามมันได้อยู่เรื่อยๆเลย เฮ้ยมันอยู่นี่เว้ย อุ้ย
Thank you. Thank you.
ไม่ต้องออกไปไหน
I could use a fist, a sword or two.
เล่นเหมือนกัน
Now!
กับมือได้เหี้ย มือกับมือก็ได้เหี้ย
If looks could kill.
มันเก็บไปแล้ววะดิ เพื่อนมันเก็บไปไม่เป็นไรให้เพื่อนไปเล่นเพื่อนมันเล่นโหด อย่างน้อยมันก็เล่นโหดกว่ากู
สับสับ สับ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 
You're missing all the fun.
อะไรวะอะไรสับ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 
อยู่ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
I shall purify the souls of their filth.
ไปแล้วเจอ กัน เล่นนี้ก็ไม่เล่นด้วยหรอก
What?
แม่จ๋า
Where did you come from?
อีเดินมารับกูก่อน
ตามหิวหน่อยดิ
หิวเพื่อนอยู่หิวเพื่อนอยู่
Ah, that's better.
หิวด่วนๆเลยอุ้ยแย่แล้ว
ไม่มีหิวแป๊บนึงดี ไหวปะ
อุ้ยช่วยหน่อย ไม่ไหวปะ อยู่ช้า
โอ้โห
ตายปล่อยเพื่อนเล่นไป
Know that you have made a powerful ally.
เล่นไปเล่นไปเพื่อนชุบละ
Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smek.
I won't forget this kindness. Be more interesting.
มีเรื่องของอยู่ครบ
That feels more sturdy.
เฮ้ยมีปะมี มา
They're right on us.
เฮียฮิวไม่ขึ้น
Time to bundle up.
คนตีเหรอ
ฮิวไม่ขึ้น
โชคดีไปแหละ
ไอ้เฮียฮิวไม่ขึ้น
ให้มันเกินครึ่งแล้วมันเกินครึ่งแล้ว
Ah, that's better.
อะไรวะคืออะไรวะ
ว้าเดี๋ยวค่อยกลับมา
ไอ้เฮียมันฮิวไม่ขึ้นว่ะทำไมวะ
มันเกินครึ่งไอเห็นหลอดข้างล่างป่ะมันจะมีหลอดชุบอยู่เห็นนะ
อ๋อ
เออมันเกินครึ่งแล้ว
Thank you.
คือตอนนี้ต้องทำยังไงให้ได้ให้เข้าวงไวที่สุด
I'm ready for another fight.
เพื่อนใจว่ะ ตายขึ้น มาแล้วตายต้องกด
I'm ready for another fight.
คิวเพื่อนเลยอะ เดี๋ยวไปรับอีกรอบนึง เข้ามาเร็วๆเลยเข้ามาเร็วๆเลยเข้าเร็วที่จะได้
โอ้
The shadow will soon spread.
โอ้ย เฮีย เดินไปกด บินกลับไอสัตว์เอ้ย
I need more spools.
กลับมาที่เดิม
เออ เมื่อกี้กูคิดว่าล็อกตัวเพื่อนไว้ได้แล้วไง
เฮ้ยเพื่อนเอาเลยเหรอ
ไม่หลอดขอหน่อย
Join me now!
I shall purify the souls of their filth.
โอ้กูลืมไปตลอดเลยไอ้เหี้ยมันต้องกด
อุ้ย
E สิ
It's not ready.
เอาแล้วเพื่อนทำไมนิ่งอ่ะ
ช่วยกูที ตายยืนกูทีได้ปะ
แป๊บแป๊บมันไม่มี3 วิ
Let my friend be healed!
อุ้ยเหี้ย
Thank you.
สวย เดี๋ยวผม ช่วย
Consider this your only warning.
If looks could kill.
จบหนึ่ง
My training has paid off. Thought you'd be more interested. Mother would be proud.
อ้าวเพื่อน
เกินไป เหี้ยแบกลากเลยอ่ะ อะ
อ้าว อะไรวะ
ที่หนึ่งแบบงงๆที่หนึ่งแบบงงๆไปเลย
อะไรวะ อะไรวะหลอนสัตว์เลย
ที่หนึ่ง เราชนะแล้วเว้ย
นี่ได้ทั้ง4ตัวเป็นไง
ตัว สุดยอด สำหรับคลิปนี้นะครับผมถ้าเกิดใครชอบนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ